กินข้าวสามัคคี
กระตุกมันฟูน้ำไปเลยมันขาวเลย
มาเด้อมาเด้อข้าวสามัคคีนี่
อืม
กองนะ
มามาทุกคนมา กินข้าวน้ำกัน โคกอ้อมโพนนี่แหละ
โอ้ย มือก็ยาวเติบแล้ว ลืมละผู้ยอไปเที่ยวคนหนึ่ง
เดี๋ยวไปเอานะ ทำเลยเฮ้ย
เอาเถอะ
ข้างหน้าสิบห้าสิบนี่
สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ ตอนนี้กาเฮาอยู่ ป่าเป็นมื้อที่ชองแล้วมื้อนี้นะทุกคน มื้อนี้ก็เฮาจะได้ ไปหาเลาะยิงต่ออีกก่อน ตอนนี้กาเฮาก็กำลังเดินทางไปหาลัดแรงก่อนทุกคนเลย เพราะว่าตอนนี้ก็สามโมงปลายแล้วสามโมงกว่าๆแล้ว เนี่ยทุกคนเฮามา วันนี้ก็เฮาก็พอกระเล่นพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็เฮายิงตกลงมา ได้นี่นะ เล่น เอาก็เล่นเอาไปแล้วเรียบร้อยแล้วกับบันนี้กาเฮาก็สิได้ไปหา เลาะยิงต่อนะบัดนี้นะทุกคนเลย เลิกเติบละทุกคนเลย แต่ว่า ยังไม่ได้พอยังอีอยู่ เห็นแต่ก็เล่นตัวเดียวนั่นแหละ วันนี้ก็เฮาจะได้เดินต่อไปนะ เฮาจะย้ายไปมุงใหม่บัดนี้ เพราะว่ามุงนี้ บ่มีเนื้อ นกกระโตงฮ้องเลยทุกคนเลย ตอนนี้กาเฮากาได้เดินทางมาฮอด ด่านห้วยติ้วเลยทุกคนเลย อันนี้กา มันก็คือทำ มงที่คนนอนฝนตกนะเนี่ยเพิ่งฝนนะทุกคน มงก็นอนแต่เก่าทำห้วยติ้ว อันนี้คือหลังถ้ำนะทุกคน มองแลด่านนี่นะ ธรรมชาติยามแรงๆ ตอนสี่โมงห้าโมงนะเนี่ยทุกคนเลย วันนี้ก็เฮาก็สิได้ เดินทางลงไปเลาะหา เบิ่งไก่นอนแถวมงเตอนี่ก่อนทุกคนเลย ไก่ขึ้นคอนมงนั่นนะคือทางข้ามนะทางรถ เราสิข้ามไปฝั่งนั้นเลยบัดนี้ เขาสิเลาะโค้งมือบอน มาเพื่อไก่กะ มีเห็นทุกคนเลย บัดนี้ก็เฮาสิได้อ้อย คืนมือบอนก่อนคำละมงนี่แหละมันนอนเมื่อคืนนี่ บินไปตัวนึงแต่ว่าบ่เห็นเลย ว่ามาเพิก มันขึ้นค้อนกะ บ่ได้ยินเสียงบินเลยคำละ วันนี้กะทางเฮาก็จะได้ อ้อยเลาะคืนก่อน เพราะว่าลมมันแห้งโพดทุกคน เลยบ่ได้ยินเสียงบินเลย มันนี่กา ว่าสิอยู่ต่อกับมันบ่ได้ยินเสียงมันขึ้นคอนเนาะทุกคนเนาะ มันนี่กาทางเฮาก็จะได้เมื่อบ้อนก่อน ตอนนี้กาเฮาก็ได้เดินทางมาฮอดบ่อนพักลาบัดนี้นะทุกคนเด้อ ทั้งตะพานเพิ่นกะทันได้มาสักคน เฮามาฮอดก่อนหมู่ ไปก่อนหมู่มาก่อนหมู่ ก็เล่นกะจี้ปีงกินเลย เหยื่อโพด ตอนนี้กะผ่านเกตเป็นกะมาฮอดได้บัดนี้ได้
โอ้ย
เพิ่นได้เพิ่นแน่
ได้เฮ็บ
ได้เห็บ
แต่ก็ฮอตนึง
<laughs> เห็บเจอ เพิ่นก็ได้เห็บเจอโอ้ มานได้เพิ่นนะทุกคน เมื่อเช้านี่ก็ได้จอนพรมาตอนแรกก็ได้ กระหอกโอ้ เฮาได้กระเล่นเนาะ
คือสองบาทเลย
โอ้กระหอกใหญ่เนาะ
ยูจะยิงไปตกเลย ดับดับลงเก้าไปยังไป ไปไม่ได้แล้ว
อ่ะคือแลด่านตอนนะ
แต่ด้านที่จอยิงผ่านเด้
ลากไปโคมสิเอาโคม
ตอนนี้ก็บ่เกตเพิ่นจี้กระเหาะเพิ่นได้มา โคกินแรงเพิ่นเอา
ว่าเห็นเนาะทองไฟเห็นนะ
เห็นเถอะ
หมูนะ
เอาไปหายิงพัง
นี่
มวยไก่ขึ้นคอ
มออยู่มอนี่ สองบาทแล้วติกะ มวยฟังมาถึงฟ้าฟัง <coughs> เสียงปีมันขึ้นหนึ่งทีปีเพิ่นลงมาเลย
พังกันมันขึ้นต่ำมีได้ยินไหน
แต่เบื้องมันนอนแถวนะปลายเพชรป่านั่นแถวนะเป็นแต่เป็นนอนดีแถวนั้นนะ
หมูก็ได้แต่พอ
ขึ้นต่ำแบบ
ได้กระเหาะตัวเดียวตอนแรงก็ได้
เอาไปเที่ยวได้ปีนั่นนะมันนอนต่ำเนี่ยนะ
ไม่ได้ยินบ่
ไม่ได้ยินมัน
ฮะแต่แต่ได้ยินอยู่
มีดังได้
ตอนนี้ก็กำลังพัก โคอมโพนนะ กระเหาะกะ
โอ้ยเฮ้ล่ะ <coughs> เสียดายได้
เอง เองน้อยโพด
อีกน้อยพุ่นละ ฮะ
นี่นะทุกคนตอนนี้กา พักแล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็มีแต่ไปตำมะขวิดเชอร์เครื่องปรุงหอมไปเลยแล้วก็ โคอมโพนเลยบัดนี้ ทีมงานหาเห็ดกระด้างกับป้าตัวทุกคน
ได้
พอแล้วนะ
ตามเลย
ใช้พยางไว้เลยก็เห็ด เห็ดบดพอดีกำพืชเลยนี่นะ
ทำที่
พอดีกินเฮากะกำลังโค
โควิด
โคเฮน้ำแห้งก่อนก็เหาะกะ
<coughs> แล้วเอาพี่เลือมาใส่แบบนี้
น้ำแห้งแล้วก็เอาน้ำมาเชื่อแล้วก็
ใช่อีแล้ว
รอให้มันพดแล้วก็ ปรุงลงมากินเลยแหละบาดนี้ จดจวดเลยแหละเฮาก็เอาน้ำเชื่อแล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้นะ บัดนี้ก็รอถ้าให้มัน พดมันชุกแล้วก็ปรุงลงกินบัดนี้ โคกระเหาะเฮากะ
จะมือ
เนี่ยทุกคนตอนนี้กะเฮากะตักแล้วเรียบร้อยแล้วแกงกะโคกระเหาะเฮากะ
ยับไปพูดอีกไปเลยยับไปพูด
มีเจียวจำเห็ดบดน้ำนี่
ไปโทษยับไปพูด
มามาพี่น้องมาจดจีดนำกันเลยบัดนี้นะ
มีชูดมือจี มีชูด
มา
ไม่ต้องถอย
กินข้าวนำกัน โคกระเหาะอ้อมโพนนี่แหละ
คือเฮ้ย โอ้ย มือก็ยาวเติบแล้ว ลืมละผู้ยอมเชี่ยวคนหนึ่ง
งั้นใช้ย่อยนี่กู
เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวไปเอานะ
นั่งไป
ตามเลยเฮ้ย
ตาเผลอ
ข้างหน้าสิบห้าสิบนี่
ขาวเลย
มาเด้อมาเด้อข้าวสามัคคีเนี่ย
อืม
อีโล
หลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วก็คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงตัวนี้คลิปหน้ามาพบกันใหม่นะทุกคนเนาะ วิดีโอหน้าขอขอบคุณขอบใจที่ติดตามและรับชมวิดีโอบ่าวสะมือมา ก็กล่าวคำว่าสบายดีทุกคน